นอนยิง
ประชุมหนึ่งตายหนึ่งแล้วมายืนต่อยเพื่อนอ่ะโคตรเที่ยเลย
ไอ้เกิดสองหลายตัวเลยควยอควยอ
คุยออเฮียอะไรกูจะตายออเลย
แอบ
ใครเกิดปหนึ่งอ่ะ
โอ้นะ
อย่างโดนโดนขัดโดน สวยสวย
เออโหแม่งต่อยกู
เกิดเอ้าหลุด
โชคหลุด บินเลยบิน
เศร้าใจ
ดันสมบัติหน่อยสมบัติหินสมบัติหน่อย ต้นแฝดมีอยู่ไหมเฮ้ย
โยกลงมาพี่ผมเฝ้าอยู่
อุ้ยทนายด้วยว่ะโชค
ใจเย็นไหมมึงที่อยู่ทนายนี่ร้อง
ตื่นไงฮะ
ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยเลย
ตื่นจากฝัน
อุ้ยเฮีย
ไม่เคยเห็น
อุ้ยอุ้ย
ผมยิงได้
จุดเกิดข้างหลังมีตัวหนึ่งครับ
ไปแล้วอุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย
ตายตาย
มีอีกโอ้ช่วยผมหน่อย
โหแหลกชิบหาย
ยังแหลก
กูต้องเข้าถึงส้มมารับความแหลกก่อนนะถึงจะเล่นได้เรื่อย
มีตัวนึง
ไอ้ตัวตัวนึง
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเพื่อนใครเอ้าใครอยู่ร้านโล่ง
ตายตาย
ผมเอง
ทนายอยู่บนหลังคาตำรวจ
เอาแม่งได้เอาน้องนายก่อนน้องนายเพื่อน
ต้นไม้ซอกกะหรี่รอบๆมี
ต้นไม้
ห้องในห้องน้ำก็มี
ไม่ฟังกูชุดหนึ่งอ้อมไปรั้วหน้าอ้อมไปรั้วหน้าตำรวจอะยังไงมันก็เข้าได้เว้ยถ้าเราจะตำรวจอะยังไงมันก็เข้าได้เว้ย
พักวิ่งพักวิ่ง
หลานตำรวจตายหนึ่ง
ได้
ลุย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  โถมโถมโถม หน้าฝ่ายมิวะ
ขยะตัวนึง
มานี่มานี่มึงตามกูมานี่เดี๋ยวกูตั้งที่เข้าให้ คิวไม่ใช่อยู่ตรงหัวมุม
เอาเลย
ไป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 
ผมเลย
คิวไม่ใช่ตายลุยลุย
ไปไม้ตรงถังขยะ ตายแล้วข้างบนหลังคา
ตาย
น้ำก่อนน้ำก่อน
ไม้ต้นไม้เข้าเลย
มาแล้วพี่เข้ามาแล้วเข้ามา
เอาน้ำตำรวจตายหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเด้
ต้นไม้ตำรวจต้นไม้น้ำตำรวจเพื่อนตัวเดียว
ต้นไม้รอบนอกเอาหน่อยเอาเลยเลยโชคจัดดิ ตายโชคตายหนึ่ง
นะครับ
<laughs>